ฝนตกกินข้าวบ่พี่น้อง กินคือเก่า หม้อข้าวมาแล้ว เปิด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 หอมมากเลยข้าวหอมมะลิ ฝนตกก็กินข้าวคือเก่าพี่น้อง หุงสวยๆแบบที่ข้าวสวยในเซเว่นน่ะพี่น้อง เนาะ ฝนตกก็กินข้าวคือเก่า เว้ย ฝนตกก็กินข้าวคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าสิเอ็น ไอ้หยังบุนี่ว่าสิ กินกับพริกป่นพี่น้อง กินข้าวกับพริกป่นเนาะ ที่จังไดบ่ ขอคิดดูก่อนขอคิดดูก่อน ได้ข้าวร้อนๆนี่พอใจแล้วจ้ะ พอใจแล้ว มาเพื่อนๆมากินข้าวกับปาริดาได้หนึ่งหุงไว้เป็นหม้อเลยเนี่ย มักหลายมักหลายข้าวนั่น อันนี้ใส่อะน้ำมันหอยนะคะ ไม่ได้กินบะบุแกงหมดพี่น้อง โอ้ยจังเนี่ยเนาะ3 ฟองมาดูแล้วมันจะพอทุก นี่คือชีวิตจริงชีวิตจริง ไปได้ใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวนะ เอาไปหอมมาใส่ด้วยดีกว่านะ สนุกนะไปได้สนุกอ่ะนะขอทำให้สนุกสนุกหน่อยนะ นะมันสนุก ไปทุกคนน้อง ลุ้นลุ้นเป็นเพื่อนกันนะลุ้นลุ้นเป็นเพื่อนกันไปกัน ได้พี่น้องเงียบจริงๆเนี่ยขอกลับมาก่อนเด้อกลับเอาหน้ามาลงถ้างั้นได้ใส่ โอ้มันยอดมาก คงได้กินนะคะซาร่า โอ้ได้กินแน่นอนได้กินแน่นอน โอ้โอ้มันยอดมาก ได้พรุ่งนี้ได้ต้มกาแฟอีกถ้วยหนึ่งแก๊สหมดเกลี้ยงเลย นะไม่รีบไม่รีบไปได้ใจเย็น เพราะมีไมโครเวฟอยู่แต่ถ้าไฟฟ้าก็หายากนิดนึง <laughs> จะไม่รู้อยู่ตรงไหน โทรศัพท์ซัมซุงนี่โคตรทรหดเลยนะ ปริดาพาปากตากฝนก็ตาก พาทำอะไรก็ทำ แค่นี้พอแล้ว พอแล้วค่ะ กินให้ดูตากฝนไม่ได้นะคะ เป็นห่วงโทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องที่มาเยี่ยมชมน่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful evening. Bye bye. กินให้ดูนิดนึง กินไปเยอะแล้วเนี่ย <laughs> ชีวิตจริง ชีวิตจริง <laughs> ขัดสมาธิใส่พื้นบนพื้นเลย ส่ำนี้ก็แซ่บ นอนหลับสบาย วันนี้จะกินข้าวหลายๆ เพราะว่า มีอาการอะไรนะ เป็นหวัดเนาะ เป็นหวัดแบบเป็นภูมิแพ้ด้วยอะเนาะ กินข้าวเยอะๆ เดี๋ยวกินยา มันก็จะได้หายเร็วๆ เมื่อกี้อะใส่ <coughs> น้ำมันหอยอะ พอดีเลยนะ มาดาจะไม่ชอบเติมซอสนั่นซอสนี่ซอสนู่น หรือว่าไปหาพริกอะไร คือแค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้วเนี่ย เพราะว่าข้าวมันเพิ่งหุงใหม่ๆร้อนๆไง ลากันแล้วก็มาคุยกันต่อเนาะ ทำคลิปแบบไม่ได้วางแผนน่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ว่ามั้ง เจียวไข่กินจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องไปหาอยากกินแนวอื่นดอกจ้ะ ไข่เจียวก็แซ่บเนี่ย พอดูปาริดาปุ๊บมันอยากกินใช่ไหม พอมันอยากกินปุ๊บมันก็จะอร่อย ลาจริงๆละบัดนี่ ไปก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> นอนหลับฝันดีเด้อวันนี้นะ เนาะ <laughs> Have a good night, everyone. <laughs> Bye bye.